สิบห้า คำศัพท์พื้นฐานที่คุณได้เจอบ่อยมากๆในเกม Valorant และมันจะมีประโยชน์ต่อมือใหม่ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
คำที่ หนึ่ง Heaven ครับ Heaven คือตำแหน่งที่อยู่สูงกว่า site เช่นบันไดหรือว่าระเบียงบนแผนที่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เมื่อเราไปเล่น map Heaven site A มันจะมีบานหน้าต่างอยู่ข้างบนใช่ไหมนั่นแหละครับเขาเรียกว่า Heaven หรือว่าส่วนของข้างบนนั่นเอง แต่มันจะมีความสงสัยอยู่ Heaven กับ Rafter เนี่ยมันต่างกันยังไง Rafter ก็คือระเบียงที่มันยื่นออกมานะครับผมคล้ายๆกับ site A ของ map Icebox นั่นเองครับคำที่ สอง Default ครับ Default คือแผนการเล่นทั่วไป เช่น การกระจายตำแหน่งเพื่อควบคุมพื้นที่ต่างๆของแผนที่ให้ได้มากที่สุด ปกติเนี่ยเราจะรวมกลุ่มกันแล้วก็บุกเข้าไปทีเดียวใช่ไหมครับ แต่ Default จะเป็นการเล่นแบบค่อยๆ ตัดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไปทีละตัวทีละตัวหาข่าวให้ได้เยอะที่สุดจากคนละตำแหน่ง สมมุติว่าผมมีเพื่อนกัน ห้า คนผมก็กระจายไปเลยคนละที่นะครับ เพื่อนคนนี้ไป A site สองตัว เพื่อนคนนี้เข้าห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำอย่างนั้นสิ เพื่อนคนนี้ไปเข้า bathroom นะครับผม เพื่อนอีกคนนึงไป site B เพื่อนอีกคนนึงไป hookah อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการไปเก็บข้อมูลให้ได้เยอะที่สุด พยายามตัดตัวฝ่ายตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดนี่คือ default ครับ ข้อที่ สาม entry ครับ entry คือการบุกเข้า site นะครับ หรือว่าเข้าไปยิงนั่นแหละ ผู้เล่นที่เข้า site ก่อนจะเปิดพื้นที่ให้กับทีมนะครับ นั่นคือการ entry เข้าไป ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของ duelist เป็นส่วนใหญ่เนาะ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับจะต้องมีการทำแผนที่ดีก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะ entry ก็ entry เลยจะเข้าไปก็โอ้โห ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ dash เข้าไปก็คือตายนะครับ ก่อนหน้านั้นมันจะต้องมีstep ก่อนไม่ว่าจะเป็น initiator หาข่าว เช็คมุมอันตราย อย่างที่ สอง ก็คือ controller เนี่ย smoke นะครับแล้ว duelist เนี่ยค่อย entry เข้าไปแบบนี้นั่นเองครับคำที่ สี่ Pre-fire Pre-fire คือการยิงไปที่มุมหรือพื้นที่ก่อนที่จะเห็นศัตรูเพื่อเพิ่มโอกาสชนะ เรียกง่ายๆก็คือการยิงรอนั่นแหละครับ ซึ่งเราอาจจะใช้ได้หลายกรณีเลยแต่สิ่งที่เราไม่ควร Pre-fire เลยก็คือ เมื่อศัตรูนั้นยังไม่รู้ตำแหน่งของเราเราก็ไม่ควรที่จะ Pre-fire เพื่อเปิดตำแหน่งของตัวเองครับ เมื่อศัตรู peek ออกมาแล้วในมุมนั้น แล้วก็มีโอกาสที่จะ peek ซ้ำๆออกมา คุณยิงรอไปก่อน มันจะมีโอกาสโดนศัตรูนะครับผมและสิ่งนี้เลยคือ Pre-fire ครับข้อที่ ห้า Full Buy ครับ Full Buy คือการซื้ออาวุธและชุดอุปกรณ์ครบชุดนะครับอย่างเช่นปืนหลักอย่าง Vandal แล้วก็ซื้อเกราะเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับและ ability ต่างๆ ให้เต็มที่ที่สุด โดยเครดิตที่ใช้เนี่ยก็จะประมาณ สี่ พันสองร้อย เครดิตขึ้นไปนะครับนี่เรียกว่า full buy ข้อต่อไป Eco ครับ Eco คือการซื้ออุปกรณ์ให้น้อยชิ้นที่สุดเท่าที่จำเป็นที่สุดนะครับโดยจะ save เงินจากตานี้เพื่อไปใช้ในราวหน้านั่นเองสมมติว่าราวนี้ผมเหลือเงินอยู่ สองพัน เครดิตนะครับผมก็จะซื้อเพียงแค่ Sheriff กระบอกเดียวนะเพื่อให้ตาหน้าหรือว่าราวถัดไปเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อ force buy หรือ full buy ได้ครับเรามาต่อกันที่ force buy นะครับ force buy คือการใช้เงินทุกเครดิตที่มีนะครับซื้ออุปกรณ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอย่างเช่นคุณมีเงินอยู่ไม่พอที่จะซื้อ full buy หรือว่าเกราะเต็มนะครับคุณก็ซื้อเพียงแค่ปืน Vandal แล้วก็เกราะเล็กนะครับหรือว่าอุปกรณ์ ability อะไรใดๆก็แล้วแต่ให้มันคุ้มค่าที่สุดใช้เงินให้เต็มจำนวนที่สุดนี่คือ force buy ครับ full buy ไปแล้ว eco buy ไปแล้ว force buy ไปแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ half buy ครับ half buy คือการซื้ออุปกรณ์แบบพอประมาณนะครับอย่างเช่นซื้อปืนพกหรือเกราะเบาเพื่อประหยัดเงินไว้รอรอบถัดไป อันนี้เนี่ยมันจะต่างจาก eco buy ตรงที่ eco เนี่ยเราจะต้องพยายามประหยัดเงินให้มากที่สุด แต่ตรงนี้เราสามารถที่จะซื้อปืนหลักได้ แต่เกราะนั้นเราอาจจะไม่ต้องซื้อเต็มเพื่อให้เงินหมดนะครับเราอาจจะซื้อเพียงแค่เกราะเล็กและ skill เนี่ยเราก็ซื้อเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ต้องซื้อแบบเต็มระบบเหมือน full buy ครับและถามว่ามันแตกต่างจาก force buy ตรงไหน force buy คือใช้เงินทุกเครดิตซื้อทุกอย่างให้มันหมดนะครับผมแล้วก็ซื้อทุกอย่างให้ได้เยอะที่สุดแต่ half buy เนี่ยมันยังจะมีเงินเหลืออยู่นั่นเองครับคำต่อไปเอาหรือ ultimate นั่นเองครับความสามารถพิเศษของ agent ที่จะต้องใช้แต้ม ultimate point ในการใช้งาน โดยถ้าเพื่อเราพิมพ์มาว่าเอาใน Brimstone ultimate ก็ให้ Brimstone เนี่ยใช้ ultimate นะครับผมในจังหวะนั้นจะดีที่สุดอันนี้คือสำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจอะนะและอีกในกรณีหนึ่งก็คือเพื่อนเราสามารถที่จะพิมพ์บอกได้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี ultimate แล้วกี่คนเพื่อจะได้คำนวณการบุกของศัตรูได้หรือการตั้งรับของศัตรูได้นั่นเองครับเช่นฝั่งตรงข้ามมี Breach มี ultimate แล้วตัวของ Reyna มี ultimate แล้วเพื่อนเราบางคนถ้าสมมติว่าเขามี game sense เยอะๆเขาเล่นมาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะพิมพ์บอกว่า they have two ultimate นั่นเองครับผมประมาณนี้อันต่อมาก็คือ wallbang ครับ wallbang ก็คือการยิงทะลุกำแพงหรือว่าสิ่งกีดขวางอย่างเช่นกล่อง หรือว่าประตูหรือใดๆก็ตามแต่ครับโดยปืนแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการยิง wallbang แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นโอดินก็จะยิงกำแพงทะลุระดับสูงได้ Phantom Vandal ก็จะยิงกำแพงระดับกลางได้ และปืนคลาสสิกก็จะยิงกำแพงระดับต่ำได้นั่นเองครับผมโดยกำแพงแต่ละระดับเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะสามารถที่จะย้อนกลับไปดูกันได้เนาะอันต่อมาก็คือ one tap ครับ one tap คือการยิงหัวด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวนะครับหรือว่ายิงเข้าไปโบ๊ะเดียวคือโดนหัวเลย อันนี้คือ one tap นะครับโดยการ one tap เนี่ยจะทำได้นะครับผมโดยการฝึกบ่อยๆ ฝึกเยอะๆนะผมก็สอนไปแล้วสามารถที่จะกลับไปดูกันได้นะครับคำที่ สิบเอ็ด เลยก็คือ trade ครับ trade ก็คือการฆ่าศัตรูที่เพิ่งฆ่าเพื่อนร่วมทีมของเราทันทีครับหรือพยายามออกไปช่วยเพื่อนเราให้ได้เร็วที่สุด ถ้าเพื่อนเรากำลังยิงอยู่แล้วคุณหลบอยู่อันนั้นคือการ baiting ครับหรือว่าการ bait เพื่อนนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่การ trade เนี่ยคือสิ่งที่ เราควรทำมากๆนะครับนั่นก็คือเรารีบไป trade เพื่อนหรือว่ารีบไปซ้อนเพื่อนให้ไวที่สุดไม่ว่าเพื่อนเนี่ยจะโดนยิงตายหรือว่ายังไม่ตายนะครับให้พยายามเข้าไปช่วยเพื่อนให้เร็วที่สุดครับแต่ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคำต่อมาก็คือการ flank ครับการ flank เนี่ยคือการอ้อมไปโจมตีด้านหลังของศัตรูนะครับหรือว่ามีเพื่อนคนใดคนหนึ่งเนี่ยแอบย่องไปข้างหลังของศัตรูแล้วก็ฆ่าศัตรูจากข้างหลังนั่นเองครับนี่คือการ flank แต่การ flank เนี่ยจะทำไม่ได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีศัตรูที่มีตัวเก่งๆป้องกันข้างหลังอยู่อย่างเช่น Cypher Killjoy หรือแม้แต่ตัวที่กันหลังเก่งๆอย่าง Deadlock นั่นเองครับกูประชดคำต่อมาครับคำที่ สิบสี่ นั่นก็คือการ peek ครับการ peek คือการโผล่ออกไปยิงนะครับหรือออกไปเช็คเพื่อสำรวจตำแหน่งศัตรูหรือสังหารศัตรูครับผมโดยการ peek เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง แบบอย่างที่ผมบอกไปก็คือ peek เช็คและ peek ยิงนั่นเองครับ peek ยิงเราก็จะทำได้อีกหลายแบบเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการ peek ออกไปแบบ wide peek เลยหรือว่า snap peek นะครับแตกต่างกันไปเราก็ทำคลิปไว้แล้ว และการ peek เช็คนะครับก็อาจจะกระโดดจ้ำออกไป peek หรือว่าอาจจะกด เอ ดี ไวๆเพื่อออกไปเช็คศัตรูนั่นเองครับและคำที่ สิบห้าคำสุดท้ายนั่นก็คือการย้ายตำแหน่งหรือการ rotate นั่นเองครับการ rotate เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะครับเมื่อเราเป็นฝ่ายบุกซะเป็นส่วนใหญ่นะจริงๆมันก็ทำได้ทั้งสองแบบแหละทั้งการบุกและการรับนะครับแต่การบุกเมื่อเราเข้า site นี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำการ rotate หรือว่าย้าย site นั่นเองจาก A ไป B จาก B มา A อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่การ rotate เนี่ยมันอาจจะมีการ fake อยู่ในนั้นก็ได้นะอย่างเช่นทำเสียงว่าจะ rotate ไปที่อีก site เพื่อให้ศัตรูเนี่ยที่เป็นฝ่ายกัน rotate ตามนะครับผมแต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้ rotate จริงนะครับและนั่นก็คือการ rotate ข้อสุดท้ายของเรานั่นเองครับถ้ามีข้อมูลประการใดผิดพลาดก็ผมจะขออภัยมาณที่นี้ด้วยทุกคนคิดว่ามีศัพท์อะไรอีกที่จำเป็นมากๆต่อเพื่อนร่วมทีมหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยสามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ